วันนี้ผมมาเตะบอลกับทีม Kelme นะครับผมมาดูกันว่าคนในทีมใส่รองเท้าอะไรบ้างและบอกราคาเมียเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อตอยครับผม
ตอยพี่ตอยวันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาครับ
วันนี้ใส่ไนกี้ครับ Phantom ครับ
Phantom อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่
หมื่นห้าครับคู่นี้
เฮ้ย
run number ครับเนี่ย
เฮ้ยติดคุยซะด้วย
มีตัวเลขเลยครับ มีตัวเลขเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เย้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เนทครับผม
พี่เนทวันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาพี่
วันนี้เป็น Mizuno Morelia ยู แอล ครับ
สีทองเลย
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เฮ้ย บอกราคาจริงได้เหรอ
เอาเอาเอาราคาบอกเมียก็ได้
ราคาราคาป้ายมันประมาณน่าจะเก้าพันกว่าเก้าพันเก้าพันกว่า
อืมเก้าพัน ของจริงอาจจะบวกไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันนี้บอกเมียไว้เก้าพันพี่ชื่ออะไรครับ
เอ็มครับ
พี่เอ็มวันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาครับเนี่ย
นี่ใส่พูม่าตา
Puma Ultra สีน้ำเงินเขียวสวยนะ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับคู่นี้
คู่นี้เก้าพันห้า
เก้าพันห้าอันนี้คือราคาบอกเมียหรือราคาจริง
<laughs> ไม่บอกว่าเอออันนี้เป็นราคา
เอาว่ารู้กัน
อะไรครับ
เอารู้กันนะครับผมโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยโห ผมว่าจะละลายพฤติกรรมพี่เขานะแต่พี่เขาละลายพฤติกรรมตัวเองก่อนแล้วอะรองเท้าพี่ใส่อะไรมาวันนี้
ใส่เอ่อมิซูโน่ครับ
Mizuno
ใช่ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวนี้สีดำสวยมากเลย
ของอาครับ
ของ อา
อาใส่ครับ
สรุปว่าได้ฟรี
ใช่
ราคาไม่มี
แต่จริงๆคือ
เอ้ยราคาป้ายตัวนี้นี่ Japan ไหม
ไม่ชัวร์แล้วพอดีผมเอาของน้องชายมาใส่
อา
ผม่ก็เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
ไม่เป็นไรคนดูน่าจะรู้คอมเมนต์ไว้ละไว้แล้วกันนะครับว่าราคาน่าจะประมาณเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่อแนะนำแนะนำตัวหน่อยครับ
ชุ่มครับ
พี่ชุ่ม
ครับ
แล้ววันนี้เอ่อเอาสตั๊ดอะไรมาใส่ฮะ
วันนี้เหรอครับเอ่อนี่ครับ ตัวนี้ครับเป็น Adidas
อื มแปลกนะไม่มีปุ่มสักอันเลย
ตัว World Cup ไม่มีปุ่มครับตัวนี้
เออน่าจะลื่นน่าดู
Puma King ครับผม
Puma King
ใช่ตัวนี้
อันนี้นี่สภาพนี้น่าจะผ่านศึกหนักมาเยอะ
ใช่ครับใช่โดนดินโดนทุกอย่างมาครบหมดแล้วครับเรียบร้อย
อืม ครับผมเรียบร้อยนะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เขาให้มาครับ
เขาให้มา
ใช่ครับเขาให้มาไม่ทราบ
พูดง่ายคือฟรีฟรีนั่นเองนะครับใส่ดีไหมตัวนี้
ฟรีครับฟรีครับใช่ ดีครับดี
ดี
นิ่มดีใช่แต่เตะใส่แล้วเตะไม่ค่อยแม่นครับ
นิ่มนะครับ ไม่เป็นเพราะอะไรครับพี่
ฝีมือครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับรองเท้าชื่ออะไรครับ
ฟุกครับ
พี่ฟุกวันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาครับเนี่ย
ใส่เป็น เอ่อ Superfly ครับ
คู่นี้นี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
เก้าพันหกครับ
เก้าพันหกมีแฟนนะครับเนี่ย
<laughs> มีแล้ว
มีแล้วบอกบอกแฟนว่าเท่าไหร่
บอกแฟนว่าได้สปอนเซอร์มาครับ
อ๋อได้สปอนเซอร์
อ่า
อยู่เป็นอยู่เป็นนะครับ
ส่วนตัวผมเองนะครับใส่ Kelme Ganga เอฟ จี นะครับผมใครอยากดูรีวิวเต็มๆในสนามนะครับกดติดตาม KelmeThailand ไว้ด้วยนะครับ